สวัสดีครับ วันนี้พี่เอจะมาสอนวิธีพับน้องหมีตัวน้อยๆตัวนี้นะครับ ขั้นตอนนั้นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ สิ่งที่ต้องเตรียมในการใช้นี่ก็มีกระดาษ A4 2 แผ่นนะครับโอเค ตอนแรกให้เรากระดาษ A4 แผ่นหนึ่งมาพับเป็นรูปสามเหลี่ยมก่อนนะ โอเค แบบนี้พอเสร็จแล้วก็ให้เรารีดนะปึ๊บแล้วก็ฉีกตรงนี้ทิ้งนะครับ ก่อนเราจะฉีกเราก็พับแบบเดียวกันก่อนนะครับ อีกแผ่นหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็ ฉีกทีเดียว2แผ่นเลยนะครับ โอเค ฉีกไปแบบนี้เสร็จแล้วให้เราเปิดกระดาษแผ่นหนึ่งมาก่อนนะครับ แบบนี้เราจะทำตัวก่อนนะครับ ขอบนี้หาด้านบนนะ แบบนี้เห็นว่าตรงเราค่อยรีดนะ ว่าไงครับว่า แล้วก็หันมาด้านนี้นะครับ แล้วก็รีดกระดาษตรงนี้ ครับ แล้วก็เปิดออกมา ขั้นตอนต่อมาให้เราครับ ขอบนี้หาตรงนี้ แล้วก็รีดนะครับ แล้วก็ตัวนี้ลงมาด้วย แล้วก็รีดปึ๊บ โอเค แบบนี้แล้วให้เราเปิดออกมานะครับ แล้วเราเปลี่ยนมุม เห็นมีเส้นตรงกลางตรงนี้นะครับ ให้เราพับ ขอบนี้หาตรงกลาง ที่ไม่เห็นลงคลิปเกี่ยวพับกระดาษนานนี้เพราะว่า แบบว่าช่วงนี้พี่ติดธุระนิดหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ได้ลง แล้วก็ขอบนี้เข้าหาตรงกลางด้วย เดี๋ยวถ้าพี่หาเวลาได้แล้วก็พี่ก็จะลงคลิปแบบนี้อีกนะ พี่สัญญาเลยพี่ต้องกลับมาลงคลิปแน่นอน แต่ช่วงนี้ยุ่งยุ่งอยู่ ก็เลยอาจจะลงคลิปพับกระดาษช้าหน่อยนะ โอเค พอได้นี้แล้วก็เปิดอันนึงก่อน ส่วนด้านบนให้เราพับ จุดนี้เข้าจุดนี้นะ นี้เป็นรูปสามเหลี่ยมปึ๊บ แล้วก็รีด แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งแล้วก็รีด แล้วก็รีดปึ๊บ ขั้นต่อมาให้เราเปิดออกเห็นแล้วมีรอยนะครับ ให้เราเอานิ้วแหย่ด้านในนะครับ แล้วก็ตีมันแบบนี้นะครับปุ๊บปุ๊บ แล้วก็รีด ปึ๊บ แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ เอานิ้วแหย่ก่อน แล้วก็ค่อยๆตีมาด้านนี้ แบบนี้แล้วก็รีด โอเคขั้นต่อมา ให้เราพับเอาจุดนี้นะครับ มาหาจุดตรงนี้จะมี รอยพับจุดตัดจุดตรงนี้นะครับ ให้เราพับมา โอเค แบบนี้ แล้วพอถึงจุดนี้แล้วให้เรารีดตรงด้านหลังนะปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แบบนี้ ด้านนี้ก็ทำด้วยเหมือนกันนะครับ จุดนี้เข้าไปหาตรงนั้นเลย โอเค แบบนี้แล้วก็รีดกระดาษนะ โอเคขั้นต่อมาพอได้แบบนี้แล้วให้เราหมุนไปด้านหลัง เห็นนะมีรอยพับตรงนี้นะครับให้เราพับขึ้นตามรอยพับตรงนี้เลย ปุ๊บ แล้วก็รีดกระดาษนะครับโอเคพอพับแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับให้เราพับ จุดนี้นะครับตัดตรงนี้เลยพับตรงนี้ลงมาแบบนี้นะครับ หาจุดด้านล่างเลยนะ แบบนี้ ปึ๊ดแล้วก็รีด ทำมันกันทั้งสองด้านนะ พับลง แบบนี้ ให้ตัวนี้แหลมปุ๊บแหลมปุ๊บทั้งสองด้านนะครับ พอแหลมแบบนี้เสร็จแล้วให้เราพับ เห็นไหมที่มีรอยตรงนี้ให้เราพับ ด้านนี้ออกมานะครับแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ออกมานะ แล้วก็ทำด้านนี้เหมือนกันนะ นี่ แบบนี้เสร็จแล้วให้หมุนมาด้านนี้ จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ พอหันมาด้านนี้เสร็จแล้วให้เราพับตรงนี้นะครับพับเข้ามาด้านในแบบนี้ สักเล็กน้อยนะพับเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เลย แล้วก็ด้านนี้ก็พับเข้ามาถ้าเท่ากับด้านนั้นนะ ประมาณนี้แล้วกัน แบบนี้ ขั้นตอนต่อมาให้เราพับ ตรงด้านบนก่อนนะครับพับลงมาเล็กน้อย ประมาณนี้ จะใหญ่เล็กก็ได้นะครับ ก็พยายามเอาเล็กๆก่อนละกันไม่ต้องให้มันใหญ่มาก พอแบบนี้เสร็จแล้วให้เราพับจุดนี้นะครับที่เราพับไว้แบบว่าเข้ามาด้านในแบบนี้ ตรงนี้เหมือนกัน ขอบตรงนั้นแล้วก็พับเข้ามาแบบนี้ แบบนี้ โอเค พอแบบนี้เสร็จแล้วให้เราพับตรงข้อตรงนี้นะครับที่เป็นเหลี่ยมๆให้เราพับ แบบนี้ก่อน แล้วก็พับ เข้าแบบนี้นะครับให้พับเข้าด้านใน พับแบบนี้ทั้งสองด้านปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้ มันจะได้มือแบบว่าไม่เหลี่ยมมากนะครับด้านนี้ก็เหมือนกัน เข้าด้านใน อันนี้ก็พับเข้าด้านในเหมือนกัน แบบนี้ ได้มือของแพนด้าแล้วขั้นต่อไปเราจะพับเท้าแพนด้านะทำมาด้านนี้ก่อน จำที่เราพับตรงนี้ได้ไหมครับ มันยังไม่เสร็จนะจริงๆนะ หรือว่าให้พับตรงนี้ก่อนหรือหลังก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเราเปิดตัวนี้ออกมาให้เราจับด้านในนี้ครับ แล้วก็เปิดออกมาแบบนี้ สอดนิ้วด้านใต้แล้วก็ทำมันปุ้งๆออกมานะครับ แบบนี้ แล้วก็รีด แล้วพับด้านกับเหมือนเดิม พับก่อนพับหลังก็ได้นะครับแล้วแต่คนเลยที่พับด้านหลัง ที่หลังนะครับ โอเคแบบนี้แล้วก็กลับมา พับขึ้นนิดนึง มันจะได้นั่งได้นะครับ มาแบบนี้ แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยขั้นต่อมาให้เราพับตัวนะครับ แล้วก็ นำกระดาษอีกแผ่นหนึ่งที่ว่าเราเตรียมไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ให้เราพับ ไปลง จากตรงนี้เข้าหาตรงนี้นะครับ แบบนี้ โอเคพอเสร็จแล้วก็ให้เรารีดกระดาษนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่ง แบบนี้ ร้อย แล้วก็รีดปั๊บ มาต่อมาให้เราพับจุดนี้ขึ้นด้านบน ร้อยอันนี้ก็รีดเลยกระดาษเลยนะครับตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนกันพับขึ้นด้านบน แล้วก็รีด พอแบบนี้เสร็จแล้วให้เราพับ จากจุดนี้เข้าตรงนี้นะครับ แบบนี้แล้วก็รีด แล้วให้เราพับขอบนี้ขึ้นหาขอบนี้นะ แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็รีด ต่อมาให้เราเปิดออกมาก่อน แล้วนิ้วสอดด้านในนะครับ ทำให้มันปุ้งๆออกแบบนี้ แล้วก็เน้นมันลงครับปุ๊บปั๊บ แล้วก็พับขอบนี้เข้าหาตรงเส้นด้านกลางนะครับ นี้ แล้วก็พับขอบหนึ่งเข้าไปมันตรงกลางเหมือนกันนะ แบบนี้ โอเคพอได้แบบนี้เสร็จแล้วให้เราพับตรงนี้นะครับ เพื่อว่าให้หูแพนด้ามันไม่แหลมมาเราจะพับเข้าเล็กน้อยนะครับ แบบนี้ ขั้นต่อมาก็ทำเหมือน ข้างนี้เลยครับข้างนี้ก็ทำเหมือนกันเป็นสามเหลี่ยม พับขึ้น รีด แล้วก็เปิดออกมา ทำให้มันปุ้งๆออก แล้วก็พับเข้าตรงกลางหาเส้น ทั้งสองด้าน เสร็จแล้วก็ พับหูไม่ให้แหลมมาก ปึ๊บ โอเคขั้นต่อมาให้เราพับด้านข้างเข้านะครับเพื่อให้หน้ามันไม่แหลมเหมือนเดิมโอเค พับยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยพับด้านข้างเข้า แบบนี้ ที่จะทำให้ถึงหูตรงนี้นะ ขอบหูตรงนี้แล้วก็รีดเลยปึ๊บ พอรีดเสร็จแล้วให้เราพับตรงนี้นะครับพับนี่ลง เท่ากับขอบหูทั้งสองข้างนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ พอรีดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาให้เราพับจุดนี้ขึ้นหาด้านบนนะ พอถึงจุดนี้แล้วก็รีดกระดาษด้านล่าง ปึ๊บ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  เสร็จแล้วให้เราพับออกกระดาษทั้ง สองใบนี้ครับยัดเข้าด้านในนะครับแบบนี้ แล้วก็พับตัวนี้เข้า ถ้าตรงไหนหลุดขอบก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่า ไม่ทำนานก็เลยอาจจะแบบว่าอาจทำออกขอบบ้างต้องขออภัยด้วยโอเค ขั้นต่อมาให้เราวาดหน้าหมีพี่วาดหน้าแพนด้าเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ หรือบางคนว่าเป็นหมีธรรมดานี่พี่ หมีธรรมดาก็ได้เพราะพี่ว่าถ้าใส่ขอบตาดำให้หมีแล้วมันดูไม่ค่อยสวยนะครับก็เลยทำแบบหน้าตาแบบนี้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วครับถ้าอยากให้หน้ามันเข้มๆก็สามารถระบายเฟิร์สสีก็ได้นะครับแต่พอดีว่าเฟิร์สสีของพี่มีปัญหาก็เลยไม่สามารถ ระบายใส่ตัวหมีตัวนี้ได้นะครับโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง S Super S ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้พี่สอนพับอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ